สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าใหม่สูงค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวเจียงไฮ้ มากินอยู่บ้านหัวดงแต่มากินที่ปะก้อร้านพี่เดือน ลำเมาะ ต้องใส่ผักกาดเค็มผักกาดดองเนาะ
คุยมันแม่
แม่สรุปแม่ใส่ถ้วยมาใส่ถุง
แม่ก็ไปพูดละ
ก็เกเข้าเรามา
ไปละ
ไปถุงบัวบ้าน
ถุงมาบ้านเนาะ
ที่แกจะไปนี่คือไป
ถ้าโอเด็ตกินน้ำเงี้ยวโอเด็ตต้องกินก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวต้องใส่น้ำตาลด้วย
มีบริษัทอื่นๆอย่างว่ามีบริษัทเก็บไข่คัดไข่
เนี่ยปีใหม่ให้ได้ขายแล้วแม่
ข้ามไปได้
ที่ดินปะ หัวดอยปะ
ไปปีน้อย ปีน้อยเจ็ดปีแล้ว
เดี๋ยวพูดอย่างกับเสียงเขาในหมดเนาะ
โตสตางค์หัวคนเฮียนเป็นมา
แก ถ้าแกกลับมากลับมาได้อยู่
ได้แต่ไปได้ต้องห้าปีแล้ว
ไปไหนปีห้าปีไปไหน
ไปเกาหลีจ้ะ
อ๋อไปเกาหลี
เพราะว่าถ้าไปได้ ถ้าไปไปต้องไปไปนี่
มันก็แล้วแต่เราทำงานนะยาย
ฝรั่งไปคนนั้น
คนเฮาทำงานถ้าพูดจักเก็บมันได้เนาะพี่เนาะ
เจ้า
ผมว่าจะอยู่เมืองอย่างอ่ะ
บางเซตเจ้า
อยู่เจียงไฮ้
ไปเจ้า
ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวเจียงไฮ้เจ้า
เจ้าเจ้า
กินหวานๆเจ้า
อยู่ เจ้าแล้วเข้า
ลำเหมาะ
ที่ไหนก็เหนื่อย
กลัวเปิ้นหันมาที่ วันนี้มีกับถั่วฝักยาวด้วยเจ้า
อ๋อ ลูกหลาน
กลัวเปิ้นหันมาที่อ่ะ อืมนะ
ไปซื้อตามไม่ใช่ อ๋อ
มันของนั่งล่าบ้านอย่างนี้เหมือนกันงามน่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมอ่ะการไปเนี่ยสามร้อยไป
มันบังคับจ้ะ ไหน บังคับการบังคับ มันเป็นรถบังคับจ้ะ
ร้อยไป
เหมาะ ลำ everybody หยอก
โอ้นั่นเป็นขนมนะครับ เทียบทางใดแม่
เจี๊ยบวันนี้มางานนี่อยู่บ้านบึดก็ออกเจี๊ยบทำงานไปถึงวันน่ะลูก
งานของมันนะเนาะ
งานของมันน่ะ
งานของงานมันเนาะ
งานแข่งงานมันปี้ไปเดือน
เจ้า
แล้วแม่วะบึดแม่แม่ตอนบ่ายอยู่ได้วันนี้ฮ้อนกันเนี่ย
ได้เจ้า
มัน
เปิดเปิดสปริงเกอร์นะเจ้า เปิดน้ำนะกะละ
โอ้อยู่เนี่ย ทั่วประเทศทั่วโลกบ่ฮ้อนนะเนาะ
เจ้ามันฮ้อนหมดฮ้อนที่กุฏิเนาะ ขนาดเราอยู่อัน ภูเขาไม้นะเขาผิวแดดมาเนาะ
แม่น น้องมาอาบน้ำสองรอบน้องยังฮ้อนเลย
นั่นกะวันนี้ก่อนหน้ากะ สั่งแอร์พุ่นสองตัวซื้อแต่ว่าแล้วแล้วก็วันนี้ก่อยมาติดให้มาบำรุงติดไปห้องแล้วข้างสองห้อง ก็หมองามนี่แม่ก็ไม่เป็นไม่กิน ครับครับครับวันนี้ไปส่งเขาก็ลงหน่อย
ลำเหมาะ
ล้ำล้ำ
นอนจองได้กันลูกหัวน้อย
ลงห้อง ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนะเจ้าแม่
ที่จังหวัดเจียงไฮ้นี่เพิ่นจะนิยมกินเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเจ้า
ใหญ่ถึงสอง
เส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวแต่ถ้าเป็นเจียงใหม่อ่ะเพิ่นจะกินน้ำเส้นบ่ค่อยนิยมเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยว แล้วน้ำก็เจียงไฮ้ก็จะเข้มข้นหน่อยอะกะ
ป้ามีแม่จำได้แล้วเนี่ย ครับครับ เปิดได้อยู่นะ ต้องเปิดได้กันลูกเปิดก้นนี่กัน เปิดได้เขาก็ต้องเปิดได้กัน เราเราต้องเปิด ได้กัน
ช่วงปิดเทอมนี่ขายม่วนนั่นนะพี่เนาะ
เจ้าม่วนอยู่เจ้า
นานไปไหน
ไอ้นานไปแปลงห้องรถเมื่อไอ้เลี้ยงแอร์นะไป
อ๋อเอองานผลมีเนาะ
วันนี้อาจจะแล้วอ่ะ รถต๊อปแจ๊บตอนบ้านเนี่ยกับแม่เอ้ย
อืม
เราไปไหนก่อนยังว่านะ